วันนี้เรามาดูบ้านนะบ้านพลูวิลล่าสร้างใหม่นะที่ห้วยใหญ่นะครับ เดี๋ยวพามาดูฮะ บอกแล้วบ้านสร้างใหม่จริงฮะ เพิ่งทำเสร็จนะครับบ้านสร้างใหม่เลยฮะ เนี่ยพามาดูนะ นี่ตรงนี้จอดรถนะฮะกว้าง2คันสบายๆครับนี่พอเข้ามาปุ๊บกระจก temper ฮะ temper อย่างดี โอเคนะครับผมตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำฮะ พื้นที่เลยสระว่ายน้ำตัว ห้องคุมปั๊มอยู่ด้านนี้นะ ระบบเป็นคลอรีนนะครับผมไม่ได้เกลือนะแต่ก็ปลอดภัยดูน้ำใสฮะ น้ำใสจริงครับ ส่วนภายในนะบอกก่อนว่าที่นี่พลูวิลล่าที่นี่เขาขายเป็นให้ประกอบทำธุรกิจนะขายสำหรับคนที่สนใจทำธุรกิจเปิดพลูวิลล่านะครับ เนี่ยดูฮะ เป็นบ้านใหม่จริงครับ ทุกอย่างใหม่ฮะ ใหม่กิ๊บเลยฮะแต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะเป็นบ้านเปล่าๆนะครับผมนะฮะ เป็นบ้านเปล่านะครับผม เป็น4ขนาด4ห้องนอน4ห้องน้ำนะ พามาดูเดินดูฮะ ห้องน้ำฮะ ปิดไฟเที่ยวก่อนมีน้ำอุ่นให้นะมีแถมเครื่องน้ำอุ่นให้นะครับผม แล้วก็ นี่ พาดูด้านหลังฮะด้านหลัง นะจะมีแท้งน้ำแถมให้นะครับ 2,000 ลิตรแล้วก็ต่อด้วยเครื่องปั๊ม1ตัวนะแล้วก็ ครัวด้านนอกนะครับบางหลังก็จะเป็นครัวอยู่ภายในบ้านนะแต่บางหลังก็เป็นครัวด้านนอกนะครับผมมีหลายแบบนะแล้วแต่ราคาลูกค้าเลือกนะครับผมมีตัวหูดให้นะครับจะได้ไม่รบกวนกลิ่นมาทำอาหาร นี่คือบริเวณด้านข้างนะ โอ้ ต้องบอกก่อนเลยบ้านใหม่จริงๆครับเพิ่งสร้างเสร็จนะ ยังไงถ้าใครสนใจนะครับผมทักมาได้นะดูในเฟซผมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงรูปให้นะฮะรูปคร่าวๆไว้ให้แต่ถ้าจะนัดมาดูบ้านได้เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าบ้านเนี้ย คนไทยสร้างเองนะไม่ใช่ต่างชาตินะครับผมแล้วก็มีแบบ ให้ผ่อนด้วยผ่อนตรงเขาว่าให้ผ่อนตรงผ่อนตรงผ่อนตรง5 ปีแต่รายละเอียดยังไงถ้าสนใจก็ค่อยมาคุยกับเจ้าของอีกทีหนึ่งนะครับผมพิกัดนะห้วยใหญ่ครับห้วยใหญ่แล้วบอกเลยว่าซื้อทำธุรกิจคุ้มถามว่าคุ้มยังไงฮะเห็นไหมฮะข้างๆครับ พลูวิลล่าหมดเลยต้องบอกเงี้ยพลูวิลล่าหมดเลยนะ เนี่ย พลูวิลล่าหมดเลยนะครับผม เพราะเราทำธุรกิจจริงๆนะใครที่มีเงินนะพอลงทุนได้นะแนะนำเลยฮะน่าซื้อไว้ลงทุนนะครับเป็นพลูวิลล่านะครับผมขอบคุณมากครับ